รวมรถมือสอง JK นะคะ มาชมรถเก๋งมือสองไปด้วยกันค่ะทุกท่าน เข้ามาแล้วคอมเมนต์ไว้ทักทายกันหน่อยนะคะ ส่งสติกเกอร์ก็ยังดีนะคะ ในคลิปนี้นะคะนำเสนอเป็นรถ Honda Jazz ค่ะปี 03 เกียร์ออโต้ สีสันรอบคันยังสวยดูดี แม้จะมีริ้วรอยบ้างนะคะ จะบอกว่าไม่มีริ้วรอยเลยก็ไม่ได้ค่ะทุกท่าน เพราะเป็นรถมือสองยิ่งอายุเยอะแล้วนะคะ ต้องมีรอยขีดข่วนบ้างเป็นเรื่องปกติค่ะทุกท่าน รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถขับขี่ใช้งานวิ่งได้ปกติ ขับง่าย ขับสบายนะคะ ช่วงล่างแน่นๆค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้สมบูรณ์ดี กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ พร้อมใช้ได้เลยค่ะ ราคา 85,000 บาท ราคานี้สนใจต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ต่อได้แค่ค่าน้ำมันกลับบ้านนะคะ ต่อหนักขอผ่านเลยค่ะ ภาษีพรบปี 69 ใช้ยาวๆได้สบาย เอกสารมีครบ Honda Jazz ปี 03 นะคะ เป็นเก๋ง 5 ประตูล้ออะไหล่อยู่ค่ะทุกท่าน ตามรูปเลยนะคะ ดูรูปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ ถ้าหากว่าท่านถูกใจอย่างไรไปทดลองขับกันได้ค่ะ รถยนต์คันนี้อยู่ที่รังสิต ปทุมธานีนะคะ โทรคุยก่อนค่ะ โทรนัดอัปเดตสถานะด้วยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกและไม่เดินทางเสียเที่ยวค่ะ แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ